ไม่ควรค่ารัก เขียนโดยธัญปัณณ์ พากย์เสียงโดยกีรติ ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องนิยายเสียง by ธัญปัณณ์ กดสมัครสมาชิกช่องเพื่อรับฟังนิยายเสียงก่อนใคร และฝากอุดหนุนนิยายเสียงเรื่องนี้ในเว็บ MEB Market ด้วยนะคะ
ที่ผ่านมา เราอยู่ด้วยกันเพื่ออะไร
บทที่ ยี่สิบเอ็ด เงื่อนไข พี่หนึ่งใจร้ายกับไอเกินไปแล้ว ไอลาร้องไห้สะอึกสะอื้นหัวใจบาดเจ็บ ได้แต่มองบ้านที่เคยคิดว่าเขาซื้อเป็นเรือนหอผ่านม่านน้ำตา แต่น่าอนาจใจที่เธอไม่มีกุญแจเข้าบ้านอีกต่อไปแล้ว เธอนอนบิดกายด้วยความเจ็บปวด ปวดท้องจนต้องร้องออกมา และรู้สึกถึงความเหนอะหนะแปลกๆบนเรียวขา เมื่อหลุบตาลงต่ำแล้วพบว่าเลือดสีแดงฉานไหลซึมลงมาเปรอะเปื้อนพื้นถนน ไม่นะ ไม่ ลูก อย่าเป็นอะไร ช่วยด้วย ช่วยลูกด้วย ไอลาร้องไห้ออกมาจนสุดเสียง ตะโกนร้องเรียกหาคนช่วยเหลือ ดวงตาเริ่มพร่าเบลอจนมองอะไรไม่เห็น สุดท้ายสติสัมปชัญญะก็ดับลงพร้อมกับความเจ็บปวดซ่านไปทั้งกาย
ไอ ไอเป็นอะไร ไอตื่นสิ
เธอร้องไห้กอดตัวเองหนาวสั่น หยาดน้ำตาเปรอะเปื้อนใบหน้าทั้งที่ยังไม่ลืมตา
ไอฝันร้ายเหรอตื่นสิ
ณภัทรเขย่ากายบางอย่างแรงจนหญิงสาวสะดุ้งเฮือกลืมตาโพลงน่ากลัว
ไอ เป็นอะไรไป
ฝันร้ายอีกแล้ว เธอพึมพำบอกพลางมองไปยังลูกน้อยที่ยังหลับสนิทไม่รู้เรื่อง หยาดน้ำตาไหลรินออกมาทันที ลูกยังมีชีวิต
อะไรนะไอ หมายถึงอะไร
พี่หนึ่งไปเถอะค่ะ ไอฝันร้ายถึงเหตุการณ์ในวันนั้นที่หน้าบ้านพี่อีก เธอส่ายหน้าช้าๆ ก่อนลุกขึ้นพาตัวเองไปนั่งโซฟา ด้วยไม่อยากรบกวนการนอนของลูก ร่างสูงโปร่งก้าวตามมาทันที เขาเอื้อมมือไปจับมือบางมากุมเอาไว้
ไม่เอาสิไอ ให้พี่ทำอะไรก็ได้แต่พี่ไม่อยากไป
แต่ไอฝันร้ายอีกแล้ว ไม่ได้ฝันถึงเรื่องนี้มาเกือบปีจนกระทั่งพี่เข้ามา เธอพูดพลางปาดน้ำตา
มันเป็นอดีตไปแล้ว ตอนนี้ลูกๆอยู่กับเรานะไอ
ณภัทรรังร่างเล็กเข้ามากอดปลอบ ไอลายอมซบกับอกเขาอย่างคนอ่อนแอ ไอเจ็บปวดเหมือนจะตายทุกครั้งที่ฝันถึงเรื่องนี้
ไอจะให้พี่ไถ่โทษยังไงก็ได้ แต่อย่าไล่ให้พี่ไปเลยนะ
แล้วพี่จะปล่อยให้ไอเป็นแบบนี้ต่อไปเหรอ มันทรมานนะคะ ไอลาสะอื้นก่อนว่า พี่ไม่รู้หรอกว่าในฝันไอต้องเจ็บปวดกับความสูญเสียซ้ำแล้วซ้ำเล่า นอนต่อก็ไม่หลับแล้ว
เราไปหาหมอกันดีไหม
เธอส่ายหน้าช้าๆ ไอจัดการตัวเองได้ ขอแค่ไม่มีพี่อยู่ในบ้านนี้ก็พอ เธอเอ่ยด้วยหัวใจสั่นสะท้าน
นี่พี่คงต้องไปจริงๆเหรอ
ณภัทรไม่อยากเชื่อและไม่ยอมรับความจริงว่าเขาต้องจากลูกเมียอีกครั้งทั้งที่เพิ่งเจอกันแท้ๆ ไอจะยอมบอกลูกว่าพี่เป็นพ่อ ไอให้ได้แค่นี้จริงๆค่ะ
พี่ขอเวลาอีกสักนิดได้ไหม
ชายหนุ่มอ้อนเสียงวอนขอกล้ำกลืนน้ำตาให้ไหลกลับสู่ภายใน ค่ะ ไอจะให้เวลา ถ้าพี่พร้อมเมื่อไหร่ไอถึงจะบอกว่าพี่เป็นพ่อ ณภัทรมองหญิงสาวอย่างทดท้อ ไอลาเป็นผู้หญิงฉลาดมาแต่ไหนแต่ไรเขารู้ดี เพียงแต่เธอมักด้อยค่าตัวเองว่าไม่เหมาะสมคู่ควรกับเขาจึงมักทำตัวเงียบๆเสมอ แล้ววันนี้เธอได้ใช้ความฉลาดนั้นกดดันให้เขายอมออกจากบ้าน เพื่อแลกกับการที่ลูกฝาแฝดจะเรียกเขาว่าพ่อ หลายอาทิตย์ถัดมา เช้าวันฟ้าหม่นขณะที่ไอลาหวีผมอยู่บริเวณหน้ากระจก ร่างสูงโปร่งก็เดินเข้ามาทางด้านหลัง หญิงสาวชะงักมือไม่ได้หันไปมอง ได้แต่สบดวงตาแดงช้ำของเขาผ่านกระจกเงา
พี่จะไปแล้วนะ
คะ
พี่มาทวงสัญญาที่ไอจะให้ลูกเรียกพี่ว่าพ่อ
ค่ะ ไอไม่ลืม เธอเอ่ยออกมาเสียงสั่นเครือเล็กน้อย ก้อนสะอื้นแล่นมาจุกบริเวณลำคอ สะกดกลั้นน้ำตาด้วยการหวีผมต่อไปเรื่อยๆ
แต่พี่จะไม่ละความพยายามง้อไอหรอก เพราะชีวิตของพี่ต้องมีไอกับลูกอยู่พร้อมหน้าเป็นครอบครัว ไม่ว่าอีกสักกี่ปี พี่จะรอจนกว่า ไอจะใจอ่อน
หมายถึงพี่จะออกจากบ้านนี้ไปใช่ไหมคะ
อืม แต่ขอมาหาลูก ไอให้มาได้กี่วันต่อเดือน
เขาถามอย่างเจียมเนื้อเจียมตัว ทำผิดเอาไว้มาก จนไอลาฝันร้ายเกือบทุกคืน ทั้งยังต้องตื่นมาทำขนมตอนตีสาม บางทีตีหนึ่งเธอก็ลุกมาทำขนมแล้วเพราะว่านอนไม่หลับ ทางที่ดีเขาไม่ควรดื้อดึงทรมานไอลาต่อ อาทิตย์ละครั้งดีไหมคะ เธอยังเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน
ได้ครับ พี่พร้อมทำตามที่ไอต้องการทุกอย่าง
ถ้างั้นเราไปกินข้าวด้วยกันสักมื้อดีไหม เอาห้องส่วนตัวจะได้มีเวลาคุยกับเด็กๆด้วย หญิงสาวเสนอเพราะรู้ดีว่าลูกอยู่ไม่เป็นสุข เวลาไปกินข้าวนอกบ้านจะโกลาหลทุกครั้ง แต่ก็อยากสร้างความทรงจำดีๆให้
เย็นนี้เลยไหม พี่ไปส่งขนมให้ไอก่อน
ชายหนุ่มเสนอและพร้อมทำหน้าที่ประจำของตัวเอง นั่นคือการไปส่งขนมที่โรงแรมและคาเฟ่สี่แห่ง ได้ค่ะ ไอจะพาลูกอาบน้ำแต่งตัวรอนะคะ
น่าเสียดายนะที่พี่ไม่มีโอกาสได้แต่งตัวให้ลูกก่อนไปโรงเรียน อีกนิดก็จะเปิดเทอมแล้ว
เขาว่าอย่างอดสู ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไอจะทำแทนพี่เอง
นั่นสินะ ไอทำได้ดีกว่าพี่ด้วยซ้ำ
ให้โฟกัสที่ลูกเป็นหลักดีกว่าค่ะ พี่ไม่ควรอยากแต่งตัวให้ลูกก่อนไปโรงเรียน เพราะความต้องการทำหน้าที่พ่อของตัวเอง พี่คงอยากชดเชยให้ลูกที่เคยทอดทิ้งพวกแกแต่ไม่เป็นไรนะคะ ไอไม่ถือโทษโกรธอะไรแล้ว ที่ผ่านมาพี่ก็ช่วยเหลือไอเยอะเพียงพอแล้วล่ะค่ะ เธอยิ้มคืน
พี่เข้าใจแล้วไอ
ณภัทรขับรถยนต์ไปส่งขนมด้วยหัวใจอ่อนล้า หยาดน้ำตาจากไหนไม่รู้ไหลรินออกมา แม้ว่าเขาจะปาดทิ้งซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ก็ไม่หมดไป ไม่เคยคิดว่าลูกผู้ชายอย่างเขาที่ตั้งแต่จำความได้ก็ไม่เคยร้องไห้อีกเลย กลับเสียน้ำตาเอาตอนนี้ เขาจำต้องจากลูกเมียทั้งๆที่ตามหาจนเจอแล้วจริงหรือ ไม่มีทางใดเปลี่ยนใจไอลาได้ แต่เขาทนเห็นหญิงสาวฝันร้ายถึงเหตุการณ์แสนเจ็บปวดนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ได้จริงๆ เธอน่าสงสารมากตอนที่ร้องไห้สะอึกสะอื้นไม่โทษใครที่จำต้องจากลูกไปเป็นเพราะตัวเขาที่เลวระยำทำกับไอลาไว้แสนสาหัส วันนี้จึงต้องรับโทษทัณฑ์อย่างสาสม
พ่อขอโทษนะลูกที่เป็นพ่อที่ดีไม่ได้
ณภัทรพร่ำเพ้อกับตัวเองจนกระทั่งเดินทางมาถึงโรงแรมของเขมทัศน์เขาหอบหิ้วขนมไทยหลากหลายชนิดมีทั้งเปียกปูนกะทิสดอินทนิลตะโก้เผือกและขนมตาลที่จัดทำเป็นชิ้นเล็กพอดีคำสำหรับเสิร์ฟเป็นเบรคฟาสต์มาส่งบริเวณโซนครัวโดยไม่คาดคิดว่าจะได้พบเจ้าของโรงแรม
อ้าวสวัสดีครับคุณหนึ่ง คุณเขม
ณภัทรเอ่ยทักพลางนึกขึ้นได้ว่าเขากีดกันเขมทัศน์แทบตายแต่สุดท้ายเขมทัศน์ไม่ได้จีบไอลาอย่างที่คาดคิดเอาไว้ขนาดไม่มีคู่แข่งอดีตคนรักยังไม่ให้อภัย
มาส่งขนมให้คุณไอเหรอครับไม่ได้เจอกันนานเลย ครับแต่คงมาวันสุดท้ายแล้ว
เขมทัศน์สีหน้าเปลี่ยน
เกิดอะไรขึ้นครับ ผมกำลังจะออกจากบ้านตามสัญญาที่บอกไอไว้ว่าจะดูแลเธอแค่ตอนขาหัก
ณภัทรเอ่ยเสียงเศร้าลึกจนเขมทัศน์ต้องเอื้อมมือมาแตะบ่า
ง้อให้มากกว่านี้สิครับ เพื่อแลกกับคำว่าพ่อผมยอมเดินออกจากบ้าน นี่คุณไอโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
เขมทัศน์ทำหน้าสยดสยอง
เมื่อก่อนเธอหัวอ่อนน่ารักไม่คิดเลยว่าความเลวที่ผมทำจะทำให้เธอกลายเป็นผู้หญิงแข็งกร้าวอย่างนี้ได้ ผมผิดเอง ใจเย็นๆนะครับคุณไอคงอนุญาตให้มาหาน้องแฝดได้บ้างระหว่างนั้นก็ต้องรีบทำคะแนน
ที่ผ่านมาณภัทรพยายามทำคะแนนตลอดทั้งดูแลบ้านช่วยทำขนมออกมาส่งขนมให้ดูแลลูกแฝดทั้งสองเป็นอย่างดีจนติดฝีมือการทำอาหารของเขารวมถึงระลึกถึงอดีตบนเตียงก็ทำแล้วแต่ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น
หรือว่าไอจะหมดรักผมไปแล้วผมว่าไม่นะครับ อะไรนะครับเธอดูปิดตายหัวใจเสียมากกว่าไม่เปิดรับใครหรือแม้กระทั่งคนเก่าอย่างคุณด้วย มีคำแนะนำบ้างไหมครับ
ณภัทรอับจนหนทางจนต้องเอ่ยถามผู้ชายที่เขาไม่เคยชอบขี้หน้า
ผมว่าเดินตามเกมของเธอไปก่อนดีกว่าครับ เอาไว้จังหวะดีๆค่อยหาทางง้อบาดแผลทางใจรักษายากคุณอาจจะต้องใช้เวลาหลายปีหน่อย ขอบคุณนะครับ ก็จริงอย่างที่คุณว่า เอาใจช่วยนะครับ ผมไม่อยู่แล้วคุณช่วยอย่ายกเลิกออเดอร์ไอได้ไหมครับผมอยากให้เธอภาคภูมิใจที่ได้เลี้ยงดูลูกสาวทั้งสองคนด้วยความสามารถตัวเอง ไม่อยากฉวยโอกาสบีบให้ไอต้องมาขอร้องผม
ตอนนี้ณภัทรเป็นห่วงความรู้สึกของไอลาที่สุด
ผมไม่ยกเลิกหรอกครับคุณไอเป็นผู้หญิงแกร่งที่ผมนับถือใจเธอ ขอบคุณนะครับ ขอให้คุณโชคดี
ณภัทรยิ้มรับคำอวยพรแต่ในใจยังไม่รู้สึกดีขึ้นเขาจะต้องห่างจากลูกน้อย อาทิตย์ละวันงั้นหรือมันนานเกินไปเขาจะทำยังไงดีอยากแต่งตัวทำผมให้กับเอวากับไอวาทุกวันจะต้องทำยังไง บทที่ยี่สิบสองทางเลือก
วันนี้เราจะไปไหนกัน ไปโรงเรียนเหรอ ไม่ไปนะยังไม่เปิดเทอมเลย
รู้ความแล้วสองแฝดของแม่ ไอลายิ้มเหล่ตามองสองสาวที่ผลัดกันพูดจนแทบจับใจความไม่ได้แต่ช่วยกันเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยสมกับเป็นฝาแฝด
วันนี้ให้แต่งตัวสวยตามไหมคะ สวยมากเลยชุดสีฟ้าด้วย
ไอลาสำรวจชุดกระโปรงบานสีฟ้าของตัวเองก็หัวเราะชอบใจ
ไอวาชอบชอบ พี่เอวาก็ชอบมากเลย อยากใส่ไปโรงเรียนทุกวัน
ไม่ได้สิ ไปโรงเรียนก็ต้องใส่ชุดนักเรียน ไว้เดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อนะคะ ไอลาว่าก็อดสูในใจ ณภัทรไม่มีโอกาสได้ไปเลือกซื้อชุดนักเรียนกับลูกด้วยซ้ำ นั่นเป็นสิ่งที่เลือกเองและเจ็บเอง เราจะไปกินข้าวกินขนมกันค่ะ
ที่ไหนคะ
พี่เอวาถามอย่างทันควันใกล้สามขวบแล้วสินะถึงรู้เรื่องขนาดนี้ เดี๋ยวลุงหนึ่งมารับ เราเซอร์ไพรส์นะคะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไอวาชอบเซอร์ไพรส์มากค่ะ
งั้นก็มานั่งตรงนี้ แม่จะทำผมสวยๆให้ เราจะกินข้าวดินเนอร์กันค่ะ ไอลาเห็นความตื่นเต้นของลูกสาวก็หัวเราะร่วน หากรู้ว่ามีพ่อคงจะตื่นเต้นและดีใจมากกว่านี้เป็นร้อยเท่าพันเท่า แม่ตัดสินใจถูกแล้วใช่ไหมลูก เอาไว้พวกหนูโตกว่านี้ค่อยตัดสินใจเองว่าอยากจะมีพ่อชื่อนภัสหรือไม่ แม่จะไม่ก้าวก่ายอะไรทั้งสิ้น
ถักเป็นเปียได้ไหมคะ
เอวาร้องขอ แล้วไอวาล่ะเอาเปียด้วยไหม
แม่ยาวผูกสองอันคนละข้างค่ะ
ไอวาเรียนรู้ที่จะบอกความต้องการของตัวเอง ทำเอาแม่ปลื้มใจน้ำตาจะไหล อีกเดี๋ยวโรงเรียนจะเปิดเทอมแล้ว ใครจะให้แม่ทำผมทรงไหนก็บอกได้เลยนะ แม่จะทำให้สวยๆเลย
อยากเห็นชุดนักเรียนแล้วอ่ะ อยากไปโรงเรียน
ไว้อาทิตย์หน้าเราไปซื้อกันนะ ไอลาเอ่ยเสียงใสพลางนึกขึ้นได้ว่าหากต้องออกจากบ้านนี้ณภัทรคงกลับไปทำงานเหมือนเดิม หรือไม่ก็สืบทอดธุรกิจที่บ้าน คงมาหาลูกในวันหยุดเพื่อใช้เวลาอยู่ด้วยกันเต็มที่ เลยหมดโอกาสไปซื้อชุดนักเรียนกับลูก แต่ช่างเถอะ บางทีทุกอย่างอาจจะดีขึ้น รวมถึงความรู้สึกของเธอด้วย หญิงสาวทำผมให้ลูกสาวเสร็จนานกว่าชั่วโมงแล้ว ทว่ายังไม่เห็นวี่แววของณภัทร เธอกับเขาไม่มีช่องทางการติดต่อกันจึงไม่รู้ว่าเขามาช้าเพราะอะไรช่วงเช้านภัทรเดินทางไปส่งขนมสี่ที่ และเลยไปจัดการอพาร์ตเมนต์ให้พร้อมเข้าอยู่ ขนของทุกอย่างไปไว้ดังเดิม เขาคาดว่าช่วงบ่ายคงเสร็จ แต่ตอนนี้เกือบหกโมงเย็นแล้วเขายังไม่มา เป็นอะไรหรือเปล่านะ ไอลาพึมพำเสียงกังวล เธอกลัวมากที่สุดคืออุบัติเหตุ ตั้งแต่เกือบแท้งลูกหญิงสาวก็มีความคิดในแง่ร้ายเสมอ หากมีอะไรผิดแผนใจจะหวาดหวั่นจนนั่งไม่ติดที่ เดินวนไปวนมาอยู่บริเวณชานหน้าบ้าน ฝนจะตกแล้วด้วย อยู่ไหนนะ หรือว่าฝนจะตกระหว่างทาง คงหลบฝนอยู่ แต่ก็มีเบอร์พี่สองนี่นะ ทำไมถึงไม่ฝากให้พี่สองบอกเราว่าจะมาช้าเพราะอะไร ไอลาคิดอย่างสับสน กัดเล็บครุ่นคิดสักพักก็ติดต่อไปหารวิทย์ ก่อนจะพบว่าเขาไม่รับสาย อาจจะมีผ่าตัดอยู่ก็เป็นได้ หัวใจยิ่งร้อนรนเป็นห่วงเขาจับใจจนนึกโกรธตัวเองที่ยังรู้สึกเหมือนเดิม สมัยก่อนเธอก็เป็นห่วงเขาจนนั่งสับประงกอยู่หน้าทีวี จนกระทั่งเขากลับมาดึกดื่นตีหนึ่งตีสองถึงได้ตื่นขึ้นมาแม้จะงัวเงียและแอบโกรธที่ชายหนุ่มบอกเพียงสั้นๆว่ากลับดึก แต่ไม่บอกเป็นระยะว่าถึงไหนแล้วหรือประมาณกี่โมง แต่สุดท้ายเธอก็ยิ้มเมื่อเห็นหน้าเขา พี่หนึ่งหิวอะไรไหมคะ ไอไปทำให้
ไม่ล่ะ ไอไปนอนเถอะ ดึกแล้วมารอพี่ทำไม พี่ไปเลี้ยงรับรองลูกค้ามา วันหลังไม่ต้องรอนะ
แต่ไอเป็นห่วง กลัวว่าพี่หนึ่งดื่ม แล้วระหว่างทางจะเกิดอุบัติเหตุ หญิงสาวเอ่ยเสียงกังวลก่อนว่า ไอไปเรียนขับรถดีกว่า จะได้ไปรับพี่หนึ่งได้
คนดีน่ารักอะไรขนาดนี้ ไม่ต้องลำบากเรา ถ้าพี่เมาพี่สัญญาว่าจะเรียกแท็กซี่กลับมา ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
เขายิ้ม ถ้างั้นพี่หนึ่งบอกไอบ้างได้ไหมว่าถึงไหนแล้วจะกลับกี่โมง ไอเป็นห่วงมาก
ได้สิ
แต่แล้วเขาก็ไม่เคยบอกกล่าว เหมือนครั้งนี้ที่ชายหนุ่มหายเงียบไปเฉยๆ
แม่จ๋าเมื่อไหร่ยุงจะมารับเราอ่ะ
เอวาที่แต่งตัวสวยด้วยชุดเจ้าหญิงเดินเข้ามากระตุกมือบาง สีหน้ามุ่ยใกล้จะงอแงเต็มที แต่ก็นานจนเต็มกลืนที่เด็กวัยเกือบสามขวบจะอดทนรอได้
ยอนานแล้วนะว่าหิวข้าวแล้ว
ตายจริง ไอลาคิดแล้วน้ำตาคลอ เธอมัวพะวงห่วงณภัทรทั้งๆที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาติดธุระด่วนหรือจงใจเทกันแน่ จนหลงลืมไปว่าลูกอาจจะหิวข้าว วันนี้เราคงไม่ได้ไปแล้ว เอวา ไอวา เข้าบ้านกันเถอะลูก แม่จะทอดไข่ให้กินนะคะ
ยังไม่มารับเราแล้วเหรอคะ
เอวากระพริบตาปริบๆถามเริ่มเบะปากอย่างแสนเสียใจ ลุงคงติดธุระด่วน แม้ว่าลูกๆจะหิวข้าวจนปวดท้อง เอาไว้เราค่อยไปกันวันหลังก็ได้นะลูก ไอลาพยายามปลอบใจลูกน้อยและตัวเองไปพลาง หัวใจของเธออ่อนล้าปวดแปลบเหมือนถูกเข็มเสียดแทงลึกเข้าไปถึงก้นบึ้ง ได้แต่ถามตัวเองว่าทำไมเขาถึงไม่มา ทั้งที่เธอให้โอกาสถึงเพียงนี้แล้ว หรือว่าณภัทรต้องการเล่นเกมเพื่อให้เธอกระวนกระวายใจ และสารภาพว่าขาดเขาไม่ได้หรือเปล่า ไม่มีวันซะหรอก
แต่หนูอยากรอยุง
เอวาออดอ้อนทั้งที่สีหน้าเริ่มไม่ไหว เบะปากทำท่าจะร้องไห้รอมร่อ ไม่ต้องรอหรอก ถ้าจะรอก็เข้าไปรอในบ้านเถอะ ด้วยความที่นัดเขาไว้เวลาห้าโมงเย็น เธอจึงล็อกประตูพาลูกออกมานั่งรับลมรอบริเวณหน้าบ้าน เธอรอจนเนิ่นนานเกินไปโดยไม่รู้ตัว จึงปล่อยให้ลูกทั้งหิวข้าว หิวน้ำ มีเหงื่อซึมไรผม ไปเปิดแอร์เย็นๆในบ้านกันดีกว่านะลูก แม่เจียวไข่ให้กินนะ ไอลาไม่รอคำตอบจูงมือลูกสาวทั้งสองคนเดินเข้าไปในบ้าน เปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำ นำสมุดวาดภาพมาให้ขีดเขียนเล่นฆ่าเวลา ส่วนตัวเธอหลบไปเจียวไข่และหุงข้าวทั้งน้ำตา ผ่านไปราวครึ่งชั่วโมงเขาก็กลับมา ร่างเพรียวบางอยู่ในชุดเดรสสีขาวยาวถึงข้อเท้าสวยงามพริ้วไหว รับกับใบหน้าสวยผุดผาดที่ถูกตกแต่งอย่างดี เธอมัดรวบผมครึ่งศีรษะต่างจากปกติที่มักจะมัดเป็นหางม้าลวกๆเพื่อทำงานเธอยืนขึ้นอย่างเลื่อนลอย ดวงตากลมโตแวววาวด้วยหยาดน้ำเอ่อคลอ ระริกไหวจนเมื่อกระพริบหยดน้ำก็ร่วงริน เธอรีบปาดมันทิ้งอย่างรวดเร็วด้วยหวังว่าเขาจะไม่เห็น
ยุงมาแล้ว
เสียงหนูน้อยแว่วเข้ามา สองแฝดประสานเสียงเรียกพร้อมกันด้วยความตื่นเต้น ทั้งคู่ยังไม่ได้เปลี่ยนชุด แต่ปากเลอะซอสมะเขือเทศจากการกินไข่เจียวกับข้าว
ยังมากับใครเหรอคะ ไม่ได้มายับยอไปกินข้าวเหรอเพราะอยากอิ่มแล้วกินไข่เจียวของแม่ แม่จ๋ายุงมากับใครผู้หญิงข้างยุงคือใครคะ
เอวากระตุกมือแม่ ในตาคู่ใสมองยุงกับผู้หญิงแปลกหน้าที่ไม่รู้จัก ท่าทางดูสนิทสนมจนแม้แต่เด็กน้อยยังรับรู้ได้ ดวงตาจึงแวววาวไปด้วยหยาดน้ำใส
ยังไม่มายับยอไปกินข้าวเพราะไปหาคุณน้าคนนี้เหรอคะแม่
ไอวาถามอย่างเด็กฉลาดรู้ความสร้างความเสียดแทงในหัวใจของคนเป็นแม่ แม่ก็ ไม่รู้เหมือนกัน ไอลาตอบเสียงแหบแห้งราวกับขาดน้ำมายาวนาน
ไอ
พี่กลับไปเถอะ ไอลาเอ่ยด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาและแหบจนแทบไม่ได้ยิน เธอกล้ำกลืนน้ำตาไม่ให้ไหลริน ดังนั้นดวงตาจึงแดงก่ำอย่างมาก เธอสะกดกลั้นจนต้องเม้มปาก นึกสงสารลูกจับใจ เขาทำลายความหวังเธอยังไม่พอ แต่ยังทำร้ายน้ำใจเด็กๆที่เฝ้ารอให้เขาพาไปกินข้าว เธอสงสารลูกเหลือเกิน
เดี๋ยวไอฟังพี่ก่อน
ณภัทรรีบเอ่ยรั้งก่อนมองหญิงสาวข้างกาย
ฟ้ารถเสียพี่เลยไปช่วยฟ้ามาพี่ไม่มีเบอร์ติดต่อไอเลยมาสายขอโทษนะ
ไอไม่อยากฟังคำขอโทษอีกแล้วค่ะ ให้มันจบกันเท่านี้เถอะ หญิงสาวไม่มีความเห็นใจใครทั้งนั้น เธอไม่สนใจด้วยว่าราฟ้าจะรถเสียหรือตัวเปียก เธอสนใจเพียงความรู้สึกของเอวากับไอวา และทั้งๆที่เธอกำลังมอบโอกาสให้เขาได้เป็นพ่อของเด็กๆอย่างที่ต้องการมาโดยตลอด ทว่าณภัทรกลับละทิ้งโอกาสนั้นเพียงเพื่อไปช่วยผู้หญิง ที่เธอเองก็ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ว่าเป็นเพื่อน หรือว่าเป็นคนสำคัญมากกว่านั้นกันแน่ พี่ขอโทษนะน้องไอ พี่ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ ราฟ้าเอ่ยเสียงสั่น เธอโอบกอดตัวเองเพราะหนาวเนื้อตัวเปียกปอน ไอลามองราฟ้าด้วยแววตาเรียบเฉยไร้ความรู้สึกใด พี่หนึ่งรีบพาพี่ฟ้าออกไปจัดการตัวเองเถอะค่ะ ไอต้องพาลูกไปเปลี่ยนเสื้อผ้า พวกแก รอจนหิวจนเหงื่อซกไปหมด
ให้ฟ้าเปลี่ยนชุดที่นี่ได้หรือเปล่า
หนึ่ง ราฟ้าส่ายหน้าช้าๆ พลางเอื้อมไปจับข้อมือด้วยความเผลอไผล ไอลาหลุบตามองแล้วเบือนหน้าหนี
พี่ไม่อยากพาฟ้าไปที่อื่นคงดูไม่เหมาะสมไม่อยากให้ไอเข้าใจผิดไปมากกว่านี้ หลังฟ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรามาคุยกันเถอะ
เจ้าของบ้านสาวถอนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วงใบหน้าเรียบนิ่งแต่แววตาเจ็บปวดอย่างอธิบายไม่ถูก ค่ะ เธอตอบรับเสียงเศร้าลึก ขอบใจนะน้องไอ พี่พร้อมจะอธิบายทุกอย่าง ระฟ้าเอ่ยเสียงร้อนรน พาไปห้องนอนเดิมของพี่ เดี๋ยวไอจะเอาเสื้อผ้ามาให้เปลี่ยน ไอลาเอ่ยอย่างคนไร้สติก่อนจะนึกขึ้นได้ว่า เราไม่ต้องเอามาคืนไอนะคะ แค่พวกพี่ไม่มาที่นี่อีกก็พอ ไอลานำเสื้อผ้าไปให้นภัสก่อนจะถูกเขาดึงตัวไปกอด เธอขัดขืนแล้วตบหน้าดังเพี้ย ปล่อยไอ อย่ามายุ่งอีก
ไอไม่ใช่ว่าพี่ไม่ให้ความสำคัญกับลูกแต่พี่จะทิ้งฟ้าเอาไว้กลางถนนคนเดียวไม่ได้ ฟ้าเป็นเพื่อนพี่ อีกอย่างพี่รับฟ้าเสร็จก็รีบมาหาลูกเลยพี่ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดด้วยซ้ำ
ไอลาเบือนหน้าหนี เลิกพูดสักที ไอไม่อยากรับฟังอะไรทั้งนั้น แล้วพวกพี่เปลี่ยนชุดเสร็จก็รีบออกไปจากบ้านไอ หญิงสาวเอ่ยเสียงสั่น เพียงได้ยินเสียงน้ำไหลในห้องน้ำ หัวใจของเธอก็เจ็บปวดเจียนตายไม่ต่างจากตอนนั้น นี่เธอเป็นอะไรไป เวลาสามปีกว่าไม่ได้ช่วยเยียวยาความเจ็บปวดให้ทุเลาลงบ้างเลยหรือ หัวใจดวงน้อยที่เคยถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่ายังคงรักเขาไม่แปรเปลี่ยน เธอเกลียดตัวเองที่ยังรู้สึกกับเขามากเหลือเกิน และโกรธมากที่เขาทำร้ายความรู้สึกของลูกสาว กว่าจะกล่อมหลับไปก็ถามเสียงสะอื้นว่าทำไมลุงหนึ่งถึงไม่มารับ ทำไมและทำไมเต็มไปหมดจนเธออธิบายไม่ถูก ได้แต่บอกว่าลุงหนึ่งติดธุระสำคัญ กว่าสองแฝดจะเข้าใจได้ก็นานโข
จะให้พี่ทิ้งฟ้าแล้วรีบมาหาลูกตรงเวลาพี่ก็ทิ้งให้ฟ้ารถเสียกลางถนนเปลี่ยวไม่ได้ฟ้าอุตส่าห์มาเยี่ยมพี่
แต่พี่ทิ้งให้ลูกกับไอรอได้
พี่พยายามแล้วพี่ไม่มีเบอร์ติดต่อไอไลน์ก็บล็อกกันไปแล้วจะโทรหาไอสองก็ไม่รับสาย พี่ จนปัญญาจริงๆ
ณภัทรพยายามอธิบายรู้สึกผิดจนหน้าเสีย ต่อไปนี้พี่มาหาลูกได้ในฐานะเดิม
หมายความว่ายังไง
ฐานะลุง ไม่ใช่พ่อ
ไหนว่าพี่ยอมย้ายออกไปไอจะให้พี่เป็นพ่อของลูกๆไง
ณภัทรหน้าซีดเผือดดวงตาร้าวราน แต่พี่ผิดสัญญากับลูก ทำให้ลูกเสียใจจนร้องไห้ ไอลากล่าวเจ็บช้ำก่อนว่าต่อ ไอไม่น่าปล่อยให้พี่มาใกล้ชิดลูกเลย
ถ้างั้นก็อย่าทำร้ายจิตใจลูกสิ
พี่นั่นแหละอย่าทำร้ายลูก
ไออย่าอ้างลูก ที่ไอไม่อยากเจอหน้าพี่อีก เพราะว่าไอเจ็บที่เห็นพี่กับฟ้า ไอยังรักพี่อยู่ใช่ไหม
ไม่รัก
ไม่จริง ไอรักพี่ แต่ว่าพี่ทำผิดไอเลยอยากไล่พี่ไปไกลๆเพื่อลืมพี่ใช่ไหม
อย่าเข้าข้างตัวเอง ไอจะรักผู้ชายที่ไม่เคยรักไอทำไม
พี่รักไอตลอด รักมาตลอด แต่พี่ไม่รู้ตัวถึงทำทุกอย่างผิดพลาดไป ไอให้พี่แก้ตัวได้ไหม
งั้นพี่ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองใหม่ มาหาลูกได้อาทิตย์ละครั้งเหมือนเดิม จนกว่า จนกว่าไอจะรู้สึกว่าพี่เหมาะสมกับการเป็นพ่อ
ไออย่าใจร้ายกับพี่เลยนะ พี่ทนไม่ได้หรอก
ร่างสูงโปร่งทรุดเข่าลงตรงหน้า ทอดสายตามองหญิงสาวอย่างอ้อนวอน หัวใจราวกับจะแหลกสลายเสียให้ได้ ซึ่งไอลาก็ไม่ต่างกัน เธอจะใจแข็งได้สักกี่มากน้อย ที่ผ่านมาไอยังทนคิดถึงพี่ได้ ทนตั้งแต่ตอนอยู่ด้วยกัน พอจากกันก็ต้องทนกับความเจ็บปวดที่ไม่มีพี่ ฝันร้ายถึงสิ่งที่พี่ทำร้ายไอซ้ำๆมันทดแทนกันได้เหรอ ณภัทรส่ายหน้าช้า
ไม่ได้หรอก ต่อให้ตายพี่ก็คงไม่เข้าใจความเจ็บปวดได้ลึกซึ้งอย่างที่ไอเผชิญ
ๆ ถ้างั้นพี่ก็พาเพื่อนพี่ไปซะเถอะ ไอไม่อยากเห็นหน้าพี่ฟ้า ไอลารู้ดีว่าไม่มีเหตุผลเอาซะเลย แต่ครั้นจะให้เธอใจกว้างยอมให้ราฟ้าโทรหาสามีตัวเองเวลาเดือดร้อนทุกครั้งก็คงทำไม่ได้ เพื่อตัดปัญหาเธอจึงยกเขาให้ระฟ้าไป
ไม่ว่าวันนี้ไอจะปิดกั้นพี่ยังไง แต่พี่จะมาอีก มาเรื่อยๆ และพี่ต้องทดแทนวันนี้ให้ลูก เพื่อรักษาใจเอวากับไอวา พี่ไม่อยากให้ลูกรู้สึกว่าพี่ผิดคำพูด พรุ่งนี้พี่จะพาลูกไปกินข้าวเป็นมื้อสุดท้ายก่อนกลับกรุงเทพ
ไอลาเชิดหน้าขึ้นสูงเพื่อกลืนกินน้ำตารู้สถานะของหัวใจตัวเองดีที่สุดว่ามันกำลังแหลกสลายลงอีกครั้ง บทที่ ยี่สิบสาม มื้อสุดท้าย
ชุดนี้ไม่สวยเหมือนเมื่อวานเลยค่ะ ไอวาชอบชุดสีฟ้ามากกว่าสีชมพู
เอวากับไอวาน่ารักขนาดนี้ แม่ว่าลูกแม่จะใส่ชุดสีอะไรก็สวยนะ วันนี้แม่ทำผมให้เหมือนเมื่อวานเลย ไอลาพยายามเกลี้ยกล่อมเพราะชุดเมื่อวานถูกทิ้งลงตะกร้าไปแล้ว เธอจึงหาชุดเจ้าหญิงใหม่มาให้ แต่น่าเสียดายที่ลูกๆปักใจกับเรื่องเมื่อวาน เธอจูงมือลูกลงมาชั้นล่างก็พบว่าร่างสูงโปร่งยืนรออยู่แล้ว เมื่อวานเขาไปส่งระฟ้าที่ไหนก็สุดรู้ ก่อนจะกลับมาที่นี่ตอนเช้าตรู่ เพียงเพื่อจะเห็นว่าทั้งณภัทรและไอลาตาลึกโหล สภาพเหมือนคนไม่ได้นอนด้วยกันทั้งคู่ แล้ววันนี้ไอลาเองก็ไม่มีกระจิตกระใจจะแต่งตัวสวยเหมือนเมื่อวาน เธอเพียงสวมเสื้อยืดกับกางเกงยีนเท่านั้น
ลุงหนึ่งมาแล้ว
สองแฝดประสานเสียงก่อนจะพากันโถมเข้าไปกอดร่างหนา ที่ย่อตัวรับร่างเล็กนุ่มนิ่มพร้อมหอมแก้มซ้ายขวาคนละสองฟอด
เมื่อวานลุงหนึ่งไม่มาเลย
เอวาเอ่ยถามขมวดคิ้วมุ่นราวกับผู้ใหญ่
เมื่อวานลุงหนึ่งขอโทษนะครับ เพื่อลุงรถเสียลุงเลยต้องไปรับ พวกหนูยกโทษให้ลุงได้ไหมเอ่ย
เพื่อนคนที่เฉยๆใช่ไหมคะ
ไอวาถาม
อืม แต่สวยไม่เท่าแม่ไอหรอกนะ
ณภัทรเรียนรู้ที่จะอยู่เป็นพลางเหลือบมองไอลาที่มองกลับมาราวกับจะฟาดฟันเขา
แม่อายสวยที่สุดในโลกเลย
ไอวาว่าพลางหันมายิ้มแฉ่งให้แม่ ปากหวานเหมือนพ่อไม่มีผิด
คุณน้าไปไหนแล้วล่ะ
กลับกรุงเทพไปแล้ว
นึกว่าจะมากินข้าวด้วยกัน
ไอลานึกเสียใจไม่น้อย เธอสอนให้ลูกทั้งสองคนมีน้ำใจ เวลาจะไปกินข้าวให้ชักชวน ทว่าตัวเองกลับใจแคบ ไม่สนใจว่าระฟ้าลำบาก หรือจะมีสถานะใดกับณภัทร ราวกับว่าเธอหึงหวง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรืออะไร เธอก็ไม่อยากให้เขายุ่งเกี่ยวกับระฟ้าอีก เธอไม่ชอบใจ
เราจะไปกินข้าวกันแค่คนในครอบครัว
ครอบครัวคืออะไรเหรอคะลุง
เอวาสอบถามเสียงใส พี่หนึ่ง หญิงสาวท้วงแต่เขาหันมายิ้มบางๆ
ครอบครัวคือคนที่อยู่ด้วยกัน เหมือนลุงหนึ่งมาอยู่กับเอวากับไอวาที่นี่ไงครับ
ณภัทรพูดไปก็สะเทือนใจที่ต่อแต่นี้ไปจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอีกแล้ว เขาจะต้องทำตามเงื่อนไขไอลา ไม่ได้กลัวเมียแต่เกรงใจสุดๆ
งั้นครอบครัวของยาก็มีแม่อายยูหนึ่งเอวาแล้วก็ไอวาสี่คนใช่ไหมคะ
เอวาทวนถามเอียงศีรษะน่ารัก
ใช่แล้ว เรามีกันสี่คน
ดีใจจังเลย
ไอวาชูมือชัยโย ไปกันได้แล้วค่ะ หลังไอลาบอกณภัทรก็ทำตามโดยพลัน ช่วงนี้เขาต้องรีบทำคะแนนแม้จะเปลี่ยนใจเธอไม่ได้ แต่คลายความโกรธเรื่องราฟ้าก็ยังดีณภัทรจองร้านอาหารไทยสไตล์น่ารักเอาไว้ เป็นแบบกึ่งคาเฟ่เด็ก จึงมีสนามเด็กเล่นและของประดับตกแต่งเป็นตุ๊กตาการ์ตูนดังที่เด็กๆชอบ
ว้าวสวยจังเลย แม่ค่ะไอวาอยากไปด้วยแล้วอ่ะไอวาไปด้วยค่ะ
สองพี่น้องฝาแฝดกอดคอกันเต้นดุกดิกดุกดิกน่ารัก
ยังก่อนนะ วันนี้ลุงหนึ่งมากินข้าวกินไอติม พวกหนูกินก่อนค่อยไปเล่นดีไหม
ณภัทรเกลี้ยกล่อมสาวน้อยด้วยท่าทีไม่มั่นใจ แต่จำต้องทำ อยากสร้างนิสัยเล็กๆน้อยๆ แต่น่ารักและไม่ลำบากไอลาในอนาคต
ไปได้ไหมคะแม่
เมื่อณภัทรไม่อนุญาตเด็กน้อยจึงหันมาออดอ้อนแม่ เอวาต้องเชื่อฟังลุงหนึ่งด้วยนะ ตอนนี้ลุงไม่ได้อยู่บ้านเราแล้ว ต่อไปจะได้มาหาบ่อยๆไง
ฮะทำไมยังไม่อยู่บ้านยังอ่ะไหนว่ายังเป็นครอบครัว
ไอวาเบิกตาโตอย่างตกใจ
ลุงต้องไปทำงานที่กรุงเทพ แต่สัญญาว่าจะมาหาบ่อยๆ
เขายิ้มเศร้า มือหนาลูบไปยังเรือนผมอ่อนนุ่มของลูกสาวทั้งสองคน เพียงคิดว่าต้องจากหัวใจก็อ่อนล้าเต็มที ใช่แล้ว วันนี้พวกหนูกินข้าวอยู่กับลุงหนึ่งให้นานๆ เราเล่นเมื่อไหร่ก็ได้นะ ไอลาบอกเสียงอ่อนโยน
ได้ค่ะแม่
ไอลาน้ำตาแทบร่วงรินยามเห็นณภัทรดูแลเอาใจใส่ลูก เขาแทบไม่จับโทรศัพท์มือถือ ทุ่มเทเวลาที่เหลืออยู่ให้ลูก จนบางครั้งหญิงสาวแอบคิดว่าใจร้ายไปหรือเปล่าที่ไม่ยอมให้เขาแนะนำตัวว่าเป็นพ่อ แต่ช่างเถอะ ตอนที่เธอเลือดออกอยู่หน้าบ้าน เขายังเลือกตัดสายทิ้งโดยยังพูดไม่จบ เขาไม่ใส่ใจเธอด้วยซ้ำว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง รู้ทั้งรู้ว่าเธอไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนยังใจร้ายทำได้ลงคอ วันนี้ก็ต้องรับผลอย่างสาสมเช่นกัน หลังอิ่มแล้วเจ้าตัวเล็กจับมือกันวิ่งฉิวไปยังสนามเด็กเล่น ซึ่งตั้งอยู่บริเวณด้านหลังร้าน ผู้ปกครองสามารถมองผ่านกระจกได้ เห็นลูกในสายตาตลอดเวลา ณภัทรมองลูกแล้วหัวเราะตาม ในตาเป็นประกาย พี่หนึ่งจะกลับกรุงเทพเมื่อไหร่คะ
น่าจะพรุ่งนี้ ที่จริงพี่จะอยู่ที่นี่ มีอพาร์ตเมนต์เช่าไว้อยู่ แต่คิดไปคิดมาคงคิดถึงลูกจนฟุ้งซ่าน เผลอๆอดใจไม่ไหวมารบกวนไอแน่ เลยตัดใจกลับดีกว่า
ก็ดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้าใจไอ
พี่ก็ต้องขอบคุณไอเหมือนกัน เมื่อคืนพี่เสียใจจนจะเป็นบ้าเลยเรียกร้อง เช้าวันนี้ตั้งสติได้ถึงรู้ว่าความเลวที่พี่ทำไว้กับไอ ไม่สมควรได้รับโอกาสมากขนาดนี้หรอก
อย่าคิดแบบนั้นเลยค่ะ ไว้ให้ไอหายดีแล้วเราค่อยว่ากันเรื่องลูกอีกทีนะคะ
แต่พี่กับฟ้าไม่มีอะไรกันจริงๆนะไอ
ณภัทรไม่อยากให้ไอลาเข้าใจผิดและเสียใจ เขาดูออกว่าหญิงสาวยังรู้สึกต่อกัน เพียงแต่เธอเจ็บปวดมากจนไม่สามารถให้อภัยเขาได้เท่านั้น ค่ะ
ฟ้าอยากอยู่พูดกับไอเอง แต่ก็กลัวว่าจะทำให้เรื่องราวบานปลายเหมือนเมื่อคืน
แล้วพี่ฟ้ามาที่นี่ทำไม
ฟ้าเป็นห่วงพี่ในฐานะเพื่อน
ณภัทรรีบย้ำก่อนขยายความ
ฟ้ารู้ว่าพี่พังแค่ไหนตอนที่ไอท้องและหายตัวไป พอเจอไอพี่ก็บ้าบิ่นลาออกจากงาน ละทิ้งทุกอย่างมาอยู่ที่นี่ ฟ้ากลัวว่าจะหลุดโลกไปกว่านี้
ไอเชื่อก็ได้ค่ะ เพราะถ้าจะเป็นอะไรกันจริงๆ ก็มีเวลาสานต่อตั้งมาก เธองุบงิบว่าหลังพิจารณาเหตุผลก็เห็นด้วยตามนั้น เธอคงหึงหวงเขาและมีประสบการณ์ไม่ดีเกี่ยวกับราฟ้า เลยพานทำให้เป็นเรื่องใหญ่
จริงเหรอไอ
ณภัทรมีท่าทีดีใจ ฝากขอโทษพี่ฟ้าด้วยนะคะ
ถ้างั้นดีลเรื่องพ่อลูกล่ะ
ชายหนุ่มรีบทวงสัญญา ในตาฉายแววตื่นเต้นพลางเหลือบมองไปยังสนามเด็กเล่น แต่กลับไม่พบลูกสาวทั้งสองคน
เอวากับไอวาไปไหนแล้ว
ไอลามองตามไปเมื่อไม่เห็นก็ผุดลุกขึ้นวิ่งไปยังสนามเด็กเล่นทันที ด้วยสัญชาตญาณความเป็นแม่ เธอเคลื่อนไหวรวดเร็วจนณภัทรที่ยังมึนงงแทบตามไปไม่ทัน ตายแล้ว ไอวาล้มเหรอลูก
แม่ค่ะน้องเป็นยม
เป็นลม รีบพาลูกไปโรงพยาบาลดีกว่าไอ
ณภัทรตกใจมาก รีบช้อนตัวลูกที่นอนสลึมสลือแล้วออกวิ่งไปยังรถยนต์โดยเร็วที่สุด ส่วนไอลาก็โอบอุ้มเอวาแล้วพาวิ่งด้วยความเร็วพอกัน จนณภัทรทึ่งที่ไอลาแข็งแรงกว่าที่คิดมาก และเขาก็ได้รู้ว่าที่หญิงสาวตัวเล็กๆแข็งแรงขนาดนี้ได้เป็นเพราะพลังรักของแม่ พี่หนึ่งรีบไปด่วนเลยค่ะ ไอวาไม่ได้เป็นลม แต่เป็นลิ้นหัวใจรั่ว
อืม ที่ผ่านมา เราอยู่ด้วยกันเพื่ออะไร เมื่อในหัวใจเธอไม่เคยมีฉัน คำพูดทำร้ายใจแววตาที่ผลักใสทำไม เธอต้องทำร้ายใจกัน เธอคงมีใครรออยู่ใช่ไหม ถึงอยากให้ฉันไป อยู่ทุกวัน ถึงถูกทำร้ายเจ็บปวดแค่ไหน ฉันกลับรักเธอมากขึ้นทุกวัน เพราะใจมันดื้อรั้นต้องการเพียงเธอ